คิวกับออยคุยกันค่อนข้างถูกคอ แต่ออยไม่อยากยุ่งกับคิวมากเท่าไหร่เพราะเป็นเพื่อนของตัวเองพอถึงเวลาแยกย้าย ออยก็เดินเซมาอีกแล้ว โบที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปจับประคอง แต่แล้วคิวก็เข้ามาขวางไว้ซะก่อน ให้ไปส่งไหม คิวถามขึ้น ออยตอบกลับว่า เอ้า ไหนบอกไปส่งเพื่อนฉันไม่ใช่หรอ ใช่ครับ ไปส่งขึ้นรถแท็กซี่เฉยๆ งั้นรบกวนด้วยค่ะ คิวพาออยขึ้นรถเบนซ์เปิดประทุนไป โบที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่า ดีแล้วล่ะ เราไม่มีอะไรสู้เขาได้เลย สองเดือนต่อมาระหว่างที่ออยกับเพื่อนเลิฟคุยโทรศัพท์กัน เออ ออย แกจำพี่คิวได้ปะ เขาจะแต่งงานแล้วนะ ออยเลยสวนไปว่า ไหนบอกตอนนั้นโสดไง ออยขำด้วยความงง โอ๊ยพี่แกก็ทะเลาะกับแฟนบ่อยๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก ก็เลยโดนจับแต่งงานนั่นแหละ สักพักออยเริ่มคลื่นไส้ แล้ววิ่งไปทางห้องน้ำอาเจียน แกแก เป็นอะไรหรือเปล่า ไปตรวจหน่อยไหม ช่วงก่อนแกเที่ยวทีเลยนี่ เพื่อนถามด้วยความเป็นห่วง เออเออรู้แล้วขอบใจมาก ออยจึงแต่งตัวไปคลินิก โดยมีโบที่เข้าวินอยู่แถวนั้นไปส่ง สักพักออยเดินออกมาจากคลินิกด้วยท่าทางเหมือนคนไร้วิญญาณ ยังมีเสียงหมอก้องอยู่ในหู ดีใจด้วยนะคะ คุณท้องได้สองเดือนแล้ว สองเดือนแล้ว สองเดือน โบที่เป็นห่วงเลยถามว่า เป็นไงบ้างครับคุณ หมอว่าไงบ้าง โบยังคงซักไซ้ถาม ออยที่ได้ยินจึงเหวี่ยงไปว่า ฉันท้อง ท้องได้สองเดือนแล้ว พอใจหรือยัง โบเงียบไปสักพักก่อนพูดต่อว่า ผมนึกว่าคุณเป็นโรคอะไรร้ายแรงสักอีก ออยฉุนขึ้นมา มันต่างอะไรกันกับโรคร้ายแรงล่ะ พ่อเด็กก็หนีไปแต่งงานแล้ว ฉันจะไปเอาออก ออยหงุดหงิดมาก ใจเย็นๆนะครับ เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไร ออยสวน แต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม โบสงบลงและพูดด้วยความหนักแน่น งั้นคุณช่วยอุ้มเด็กคนนี้หน่อย ผมจะเลี้ยงเขาเอง ออยนิ่งเสียไป คุณคงคิดว่าผมเลี้ยงไม่ได้สินะ แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมเป็นคนดูแลคุณนะ ใช่แล้ว โบคอยตามรับส่งออยอยู่เสมอ ทั้งเอาอาหารไปแขวนให้ และยังคอยส่งออยที่เมาแอะแอะบ่อยๆ ที่ห้อง แต่คืนนั้นที่โบถอดเสื้อ โบไม่ได้ทำอะไรเลย โบแค่ถอดเสื้อคลุมออก เพราะออยอ้วกใส่เสื้อของเขา คนอะไร สวยก็สวย อ้วกก็เหม็น โบแค่ถอดไปล้างเศษซากทิ้ง โบยังคงพูดต่อ งั้นคุณก็เพลาๆเครื่องดื่มมึนเมาด้วยนะครับ มันอันตรายต่อเด็ก ออยซาบซึ้งในความดูแลเอาใจใส่ของโบ ขอบคุณนะคะ ฉันเกือบทำอะไรโง่ๆลงไปแล้ว แล้วค่อยๆเอามือลูบไปที่ท้อง เรื่องของทั้งสองก็จบลง โบนั้นจะได้หัวใจน้องออยที่ใฝ่ฝันหรือไม่ก็ยังอาจไม่รู้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของโบต่อ ขอสักหนึ่งแสนไลค์นะครับ แซงว่าหวังดี แต่กลับประสงค์ร้าย มิตรภาพไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบเพื่อนเสมอ ขอบคุณครับ